สวัสดีค่ะ เมื่อกี้ Magrood เข้าผิดห้องนะคะ จริงๆ ไลฟ์นี้นะคะ จะเป็นการตอบคำถามสมาชิกห้องติวไวยากรณ์ออนไลน์นะคะ แต่ Magrood จะแบ่งบางส่วนมาอธิบายนอกห้องด้วย จะได้เห็นว่าข้างในเราทำอะไรกัน ทำไมคนบางคนเขายอมเสียตังค์เข้าไปเรียนทั้งๆ ที่มันมีของฟรีที่โรงเรียน SFI มีของฟรีบนอินเทอร์เน็ต ทำไมเขายอมจ่ายตังค์เข้ามาเรียน เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ระหว่างนี้ Magrood ขอแชร์แป๊บหนึ่งค่ะ จะบอกให้ก็ได้ว่าจริงๆ วันนี้ Magrood รู้สึกเสียใจนิดนึง เสียใจนิดนึงนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนว่าจะเล่าหรือไม่เล่า โอเคนะคะ เสียใจเดี๋ยวมันก็ผ่านไป โอเคนะ ระหว่างนี้ขอแชร์แป๊บนึงค่ะ แชร์ขออนุญาต เมื่อกี้เข้าไปสอนในห้องนะ แต่คุยกับคนนอกนะคะ ขอโทษนักเรียนด้วยค่ะ โอเค เดี๋ยวไปห้อง ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ไลฟ์นี้แชร์ได้นะคะ เป็นไลฟ์นอกห้องเรียนแชร์ได้ค่ะ แชร์ได้ โอเคนะคะ คำถามนี้ Magrood ได้มาจากสมาชิกที่ติดตาม Magrood มาหลายห้องมากนะคะ ตั้งแต่ห้อง VIP ติวใบขับขี่ มาห้องไวยากรณ์ แล้วก็ไปห้องสูตรลับปรับสำเนียงนะคะ แล้ว Magrood ก็มีโอกาสได้คุยกับสามีของสมาชิกท่านนี้ด้วยนะคะ เพราะคนที่จะเข้าห้องใหม่ล่าสุดของ Magrood เนี่ย Magrood ต้องสัมภาษณ์สามีด้วยนะคะ ไม่ได้สัมภาษณ์คนเรียนอย่างเดียว ต้องสัมภาษณ์สามีด้วย พอสัมภาษณ์แล้วก็รู้สึกดีมากนะคะ คุยกับสามีของทุกคนที่จะเข้าเรียนห้องใหม่เนี่ยรู้สึกดีมากว่า โห คือเขาสมกันนะ ทั้งผู้ชายผู้หญิงเขาสมกันนะคะ ฝ่ายชายก็สนับสนุนภรรยานะคะ ส่วนภรรยาก็รักเรียนรักการพัฒนานะคะ ตาม Magrood มาเรื่อย ใครอยากรู้ว่าทำไมเขาถึงมาตาม Magrood ไปเรื่อยๆ ก็ถามเขาดูนะคะ มีอาจจะเล่า เอาเรื่องอะไรก่อนดี เดี๋ยวสอนเลยดีกว่าค่ะ Ordbildning นะคะ คำเรื่องนี้เป็นเรื่อง ordbildning ordbildning เห็นหัวข้อมันเนาะ หัวข้อชื่อ ordbildning คำนี้นะคะ แตกออกมาเป็น ord บวกกับคำว่า bildning แล้วไอ้คำว่า bildning เนี่ยนะคะ ก็แตกออกมาได้อีกนะคะ โอเคนะคะ แตกมาได้เรื่อยๆนะคะ โอเคนะ แล้วไอ้ bildning เนี่ยมันมาจากคำว่า bilda bilda แปลว่าสร้างค่ะ สร้างนะคะ bilda แปลว่าสร้าง ord แปลว่าคำนะคะ สร้างคำ แล้วไอ้ bilda ที่แปลว่าสร้างที่เป็นคำกริยานะ bilda แปลว่าสร้างเป็นคำกริยา ถ้าเราต้องการทำกริยาให้เป็นคำนาม มันมีหลายแบบ มีหลายแบบ หนึ่งในวิธีที่จะทำให้คำกริยาเป็นคำนามนะคะ คือตัดไอ้อออก แล้วใส่คำว่า ning เข้าไป ทำไมถึงใส่คำว่า ning Magrood เคยอธิบายละว่า คำนามเนี่ยให้นึกถึงสิ่งของ สิ่งของมันจะนิ่ง มันจะนิ่งนิ่งก็ใส่ ning เข้าไปจากกริยาที่ขยับได้ ก็กลายเป็นคำนามนะคะคำว่า bildning แปลว่าการสร้าง เอาการสร้างมาบวกกับคำว่าคำกลายเป็นการสร้างคำโอเคนะ การสร้างนะคะ นี่แปลว่าการสร้าง แล้วก็ ord ord แปลว่าคำแล้วสิ่งที่เราจะต้องรู้นะคะ คือภาษาสวีเดนกับภาษาไทยเนี่ย ถ้าเป็นเรื่องคำนามนะคะ มันจะวางตำแหน่งสลับกัน คนไทยใช้คำว่าการสร้างคำใช่ไหมถ้ามาพูดสวีเดน ถ้าเราพูดภาษาสวีเดนเหมือนภาษาไทยเนี่ย มันผิดค่ะ เราจะต้องสลับกัน ภาษาไทยใช้การสร้างคำ เรารู้ละว่า อ๋อ การสร้างแปลว่า bildning นะคะคำคือ ord เวลาที่จะเอามารวมกันให้สลับตำแหน่งค่ะ อันนี้ต้องรู้เลย ภาษาสวีเดนกับภาษาไทยจะสลับกันแบบนี้ค่ะ การสร้างคำก็จะกลายเป็นตืดแบบนี้นะคะ สลับกันนะคะ การสร้างคำภาษาสวีเดนเป็น ordbildning นะคะ ordbildning โอเคนะคะ ทราบแล้วเนาะการสร้างคำซึ่งการสร้างคำใหม่ๆเนี่ยมันมีหลายวิธีหนึ่งในนั้นก็คือการเลื่อนวิริยฐานะ ก่อนหน้านี้ Magrood เคยอธิบายแล้วว่าคำในภาษาสวีเดนเนี่ยแบ่งเป็นกี่กลุ่ม กี่กลุ่มนะจำไม่ได้ละ8 9 กลุ่มเนี่ยนะคะคำนามคำกริยาคำคุณศัพท์คำวิเศษคำบุพบทคำสันธานคำอุทานอะไรประมาณ 8-9 ชนิดนะคะโอเคนะ เราเอาคำพวกนี้เนี่ยมาสลับตำแหน่งมาเขาเรียกว่าเลื่อนวิริยฐานะ หรือว่าแปลงร่างนะคะ หรือว่าแต่งองค์ทรงเครื่องปลอมตัวเป็นคำอีกกลุ่มหนึ่งยกตัวอย่างเช่นคำว่า hinder hinder เนี่ยแปลว่าอุปสรรค hinder ett hinder เราเห็นคำว่า ett อยู่ข้างหน้าทำให้เรารู้ว่า อ๋อ มันเป็นคำนาม มันเป็นคำนามนะคะ มี n มี ett อยู่ข้างหน้า หรือว่ามีคำสำหรับนับ 1 2 3 4 5 อยู่ข้างหน้า มันเป็นคำนาม เป็นคำนามที่นับได้ด้วย ดินสอ en penna två pennor อันนี้เป็นคำนาม โอเคนะคะ ett hinder อันนี้คือคำนาม แล้วเสน่ห์ของภาษาสวีเดนคือ ett hinder แปลว่าอุปสรรค สิ่งกีดขวาง ใครที่ทำใบขับขี่จะคุ้นเคยกับคำนี้นะคะ เราสามารถทำอันนี้เนี่ย ให้มันเป็น Hinder นะคะ ใส่ อ แอ ได้ ให้มันเป็นคำกริยาค่ะ เห็นไหม อันนี้ทำให้มันเป็นคำกริยาได้ค่ะ เอาคำนามบางคำนะ มาใส่ อ เฉยๆก็ได้จริงๆ เอามาใส่ อ เฉยๆ เพราะว่า อ แอ มันเป็น อ แอ เป็นปัจจุบัน เอาคำนามมาบวกด้วยสระอ ซื่อๆ มันก็สามารถที่จะกลายเป็นคำกริยาได้ โอเค โอเค อันนี้เป็นความลับนะ ยังไม่เคยบอกใคร พูดเล่นค่ะ เคยพูดถึงแล้วนะคะ แต่ไม่ได้พูดเป็นหัวข้อเฉพาะ โอเค แล้วตามหลักการออกเสียงนะ ตามหลักการออกเสียงจริงๆ มันควรจะเป็นแบบนี้ เมื่อกี้ Magrood บอก hinder แปลว่าสิ่งกีดขวาง แปลว่าสิ่งกีดขวาง แปลว่าอุปสรรค ใส่ตัว อ เข้าไปนะคะ ใส่ตัว อ เข้าไป มันจะกลายแปลว่ากีดขวาง เห็นไหม เดี๋ยวให้เหมือนกับเล่นมายากลเลยนะเนี่ย สิ่งกีดขวาง โอเคนะ Ett hinder แปลว่าสิ่งกีดขวาง ใช่ไหมคะ เราทำให้มันเป็นคำกริยาได้โดยใส่ อ เข้าไป มันจะแปลว่า กีดขวาง กีดขวางเฉยๆ แล้วหลักในการออกเสียงภาษาสวีเดนนะ อยากจะบอกให้ว่า hinder hinder ฟังดูนะ hinder มันเน้นพยางค์แรก มันเน้นพยางค์แรก ไอ er ไอตัวหลังเนี่ยแทบจะไม่ค่อยได้ยิน แทบจะไม่ค่อยได้ยิน เดี๋ยวทำให้ดู อันนี้แทบจะไม่ค่อยได้ยิน แสดงว่าไอตัว er เนี่ย ใส่มาซื่อๆ ไม่ค่อยได้ออกเสียง เพราะฉะนั้นเวลาเราใส่สระตัวอื่นมา ตัวนี้ใส่ อ เข้ามาเพื่อเปลี่ยนสถานะมันจากคำนามให้ไปเป็นคำกริยาเนี่ยนะคะ ตัดตัว er ออกไปเลย เพราะว่าแต่เดิมมันก็ไม่ค่อยออกเสียงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมาเจอสระตัวใหม่เนี่ยก็ไม่ต้องออกนะคะ เปลือง คนสวีเดนประหยัดค่ะ ประหยัดนะคะ ขนาดในหลักภาษาของเขาเนี่ย อันไหนที่ไม่ค่อยได้ออกเสียง ไม่ค่อยได้ใช้ ตัดไป ประหยัดนะคะ โอเคนะ อันนี้เป็นเหตุผลว่าทำไมพอ hinder พอมาทำให้เป็นคำกริยาแล้วเนี่ยคะ มันถึงกลายเป็น hindra เห็นไหม คือคำนี้แหละที่ตัดตัว er ออกไป เพราะตัว er แต่เดิมมันไม่ค่อยออกเสียง พอมันมีตัว อ ตัว อ ใหญ่กว่า ตัว er หายค่ะ er หายนะคะ โอเคนะ อันนี้คือตัวอย่างการเปลี่ยนจากคำนามไปเป็นคำกริยา จะยกตัวอย่างให้ฟังอีกคำหนึ่ง vatten โอ้ย vatten นะคะ vatten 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 แปลว่าน้ำ อันนี้เป็น substantiv เป็นคำนาม ถ้าเราทำ อันนี้แปลว่าน้ำ น้ำนะคะ โอเคนะ ถ้าเราต้องการทำให้มันเป็นคำกริยา มันจะเป็นรดน้ำ รดน้ำนะคะ ลองเดาดูซิว่าทำแล้วมันจะเป็นยังไง Vatten ใช่ไหมคะ บวกอะไรคะ บวก อค่ะ vatten บวก อ แล้วสังเกตว่า vatten มันเน้นเสียงไหน มันเน้นเสียงนี้ vatt vatt ไอตัวนี้ไม่เน้น เพราะฉะนั้นพอเข้าไปตรงนี้ตัวนี้หายค่ะ พอไปผสมกับตัวอนะคะ ตัวนี้หาย เดี๋ยว Magrood ลบมันออกก่อน กลายเป็น vattna vattna นะคะ vattna เดี๋ยวไม่แน่ใจว่าสะกดถูกหรือเปล่า เวลาเช็คตัวสะกดนะคะ ไปเช็คได้ที่ Lexin ได้ค่ะ Magrood ไม่แน่ใจว่ามัน T หนึ่งตัวหรือสองตัว T สองตัวค่ะ โอเค อันนี้ใช่ไหม แล้วก็ลอกมันมาเลย vatt ตัว e หายไปเหลือแต่ตัว n แล้วก็ใส่ อ vattna เป็นคำกริยาแล้วแปลว่า รดน้ำ สนุกไหมเรียนภาษาสวีเดนไม่ได้ยากเลยนะคะ ถ้าอยากสนุกกว่านี้ไปต่อกันค่ะ ที่ห้องไวยากรณ์นะคะ แล้วไม่ต้องมาบ่นนะคะ ว่าเรียนห้องนี้แล้วส่งไปห้องนู้นตามใจค่ะ ที่นี่เขาเป็น fri marknad ตลาดเสรีนะคะ การค้าเสรี ตลาดเสรี พอใจเห็นประโยชน์กันก็ไปต่อ ถ้าไม่เห็นประโยชน์ก็ไม่ต้องไปต่อ เหมือนเราคบกับผู้ชายนั่นแหละ ถ้าคบกันแล้วส่งเสริมกันให้ดีขึ้นไปในทางที่เราก็คบต่อ ถ้าคบกันแล้วไม่ดีก็เลิกแค่นั้น โอเคนะคะ ต่อไปไปดูคำกริยานะคะ อันนี้เดี๋ยว Magrood ดูคำถามที่เขาถามมา คุณครูให้มาด้วย คุณครูล็อกมาด้วยนะ จริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวสักครู่ Magrood ต้องไปดู เพราะว่าจริงๆแล้วคำกริยาพวกนี้เนี่ยทำเป็นคำนามได้หลายคำนะคะ แต่กรณีนี้คุณครูที่เรียน SFI หรือคุณครูในระบบเขาล็อกมาว่า เขาต้องการคำนามที่เป็น substantiv อึบอึบอึบ substantiv นะคะ hindra แปลว่า กีดขวางนะคะ เขาต้องการคำนามที่เป็นคำในกลุ่ม ett ด้วยนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ใส่ ett hinder ไปค่ะ ett hinder นะคะ แปลว่า อุปสรรคหรือสิ่งกีดขวาง Hota คุณครูเขาให้คำว่า ett จริงๆ ถ้าเป็น Magrood สอนนะ Magrood จะทำตรงกันข้ามนะคะ Magrood จะให้ผัน จะให้คำนามมา แล้วสอนให้เขาทำเป็นคำกริยานะคะ แต่ทำแบบนี้ก็ได้ ett hot เพราะเมื่อกี้เรารู้หลักแล้วนะคะ เราต้องตีลังกาไปหน้ากลับหลังได้นะโอเคนะ เมื่อกี้ Magrood บอกว่า ถ้าเรามีคำนามแล้วเราทำเป็นคำกริยาได้ โดยการเติมอเข้าไป ใช่ไหมทีนี้เขาบอกว่าเขามีคำกริยามาจะให้เราเป็นคำนาม ก็แค่ตัดอออกเฉยๆ โอเคนะ ตัดอออกแล้ว hinder มันออกเสียงไม่ได้ hinder ออกเสียงไม่ได้ก็ใส่เอียเข้าไป ใส่เอียเข้าไปตรงนี้ โอเคนะ งงไหม ทำตีกลับไปกลับมาก็ได้ อันนี้คือ hindra แล้วมะกรูดบอกว่า hindra เนี่ยนะ จริงๆแล้วมันมาจาก hinder ที่เขามาเติมอ แล้วก็ถ้าจะทำกลับไปให้มันเป็น substantiv ก็ตัดอออก มันก็จะกลายเป็น hinder ไม่ใช่ภาษาอินเตอร์ มันออกเสียงแบบนี้ไม่ได้ ก็ต้องใส่เอียเข้ามาให้มันออกเสียงง่ายขึ้น ด้วยเหตุนี้แหละไอตัวเอียเนี่ยมันมักจะหาย สังเกตคนที่เรียนห้องไวยากรณ์นะจะสังเกตว่าตัวเอียเวลาที่เราผันคำนามคำคุณศัพท์คำกริยาคำใดส่วนใหญ่เนี่ยตัวเอียมันจะหาย เหตุผลก็เพราะมันเข้ามาแทรก เมื่อเขาไม่มีใครเขาก็เอาเธอเข้ามา พอเขามีใครแล้วเขาก็เตะเอียทิ้ง โอเคนะ เข้าใจนะคะ เก่งมาก เก่งมากค่ะ คุณการ์ตูนตอบวัฒนะ เยี่ยมมาก เยี่ยมมากนะคะ ต่อไป อันนี้ hota ก็คือ ett hot นะคะ ต่อไป odla odla นะคะ คุณครูให้คำว่า en มา en มา แล้วจำได้ไหมเมื่อกี้นะคะจำคำว่า bilda ได้ใช่ไหมคะ bilda ครูบอกว่าให้ตัดอออกนะ แล้วใส่อะไร ใส่ ning เข้าไป นิ่ง เดี๋ยวจะเอาตัวนิ่งให้ดู บังเอิญคำมันคล้องกันค่ะ นิ่ง E N E N G นิ่งนะคะ ภาษาสวีเดนเนี่ยนะคะ เอาไปเติมคำกริยาเพื่อให้คำกริยานั้นเป็นคำนาม แล้วมะกรูดได้ตุ๊กตาตัวนี้ ตุ๊กตาตัวนี้ชื่อนิ่งเหมือนกันนะคะ จากครูชีวันนะคะ ครูชีวันวิสาสะที่เขียนนิทานเด็กตัวนิ่งที่บ้านชอบมากนะคะ โอเคนะคะ ไม่เกี่ยวกันแค่อัดคลิปไปแล้วเห็นก็เลยหยิบมาให้ดู โอเคนะ เพราะฉะนั้น odla odla จะทำอย่างไร odla odla นะคะ ก็ตัดอันนี้ออกไป ตัดอันนี้ออกไปค่ะนะคะ แล้วใส่อันนี้ไม่ต้องนิ่งค่ะ ใส่ ing เฉยๆก็ได้ค่ะ มันตัวหนังสือมันเยอะแล้ว ตัวสะกดมันเยอะแล้วนะคะ โอเคนะ odla ก็กลายเป็น odling odling นะคะ โอเค แปลว่าการปลูกค่ะ en odling โอเคนะคะ การปลูก ต่อไป samla samla ก็เหมือนกันค่ะ samla มะกรูดบอกว่าให้ตัดอออกใช่ไหมทำคำกริยากลับให้มันเป็นคำนามเนี่ยนะคะ ตัดอออกแล้วใส่อะไร ใส่ ing เข้าไป อันนี้มันมีตัวสะกดหลายตัวละ ตัว L มีละ ไม่ต้องเอา N ก็ได้นะคะ ก็กลายเป็น samling samling นะคะ En samling เก่งมากค่ะโหเป็นคนที่ดูคลิปแล้วคุ้มมาก ให้รางวัล ให้รางวัล ถูกใจมากค่ะ คุณการ์ตูนนะคะ เวลาดูไลฟ์เนี่ยนะคะ ตอบไปด้วยค่ะ ตอบไปด้วยนะคะ เพราะว่าการเรียนที่เรามีส่วนร่วมเนี่ย มันจะทำให้ได้ประโยชน์มากขึ้น การเรียน Magrood เคยทำไลฟ์ให้แล้วเนาะว่าเรียนแบบ passive นะคะ เรียนแบบ passive กับเรียนแบบ active นะคะ ยกตัวอย่างเช่น เราอ่านหนังสือ สมมุติเราอ่านหนังสือ อันนี้คือ passive นะคะ รับเข้าอย่างเดียว แต่ถ้าเราต้องการทำให้เป็น active คือจดบันทึก จดบันทึกนะคะ อันนั้นคือ active มันจะติดหัวได้นานขึ้น โอเค อันนี้คือตัวอย่างหนึ่งโอเคนะคะ แล้วสำหรับคนที่ไปเรียนห้องพรีเมียมทำโจทย์กับ Magrood จริงๆ โจทย์ในหนังสืออันนี้ก็มีนะคะ 465 ข้อ แต่คนที่ไปห้องพรีเมียมเนี่ยเขามีส่วนร่วมในการตอบ เวลา Magrood มาไลฟ์ทุกวันวันละ 5 ข้อ เขาก็จะตอบ เขาก็จะสนุกสนานกับเพื่อนๆ มันก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ก็แล้วแต่ไม่ได้บังคับเลยค่ะ ชอบแบบไหนสะดวกแบบไหนก็ไปแบบนั้น โอเค ไปต่อกัน Utveckla Utveckla ลองตอบ โอ้โห เยี่ยมมาก ตอบก่อนถามอีกแบบได้ใจมากเลยค่ะ คุณการ์ตูน <laughs> ได้ใจมาก ถูกต้องค่ะ โอเค งั้นคุณการ์ตูนช่วยตอบสิ่งที่เหลือมาด้วยเลยละกัน เก่งมากค่ะ En utveckling นะคะ en utveckling อุ๊บต่อไป förändra ก็เหมือนกัน pattern เดียวกันค่ะ โอเคนะคะ förändra ก็กลายเป็นอะไรเอ่ย en förändring รู้กฎแล้วเนาะ förändra ก็เป็น förändring นะคะ Betyda ทีนี้เป็นแบบใหม่ มีอีกแบบหนึ่ง en ไม่ใช่ en betydning นะ en betydelse en betydelse โอเค เคยเห็นคำนี้ไหม เคยเห็นคำว่า födelsedag ไหมคะ födelsedag มันมาจากอะไร จะให้เห็นมันมาจากคำว่า föda föda แปลว่าคลอดนะคะ คลอด Föda เป็นคำกริยาทำให้เป็นคำนามได้อีกแบบหนึ่งโดยการเป็น ไม่ใช่ föding นะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ födelse födelse แปลว่าการเกิดการคลอด เห็นไหมเพราะฉะนั้น เราจะเห็นเดี๋ยวสรุปให้เติม ing เนาะเติม ing ก็ได้ อ่ะ เอาว่า ing ดีกว่าเป็นจะง่ายกว่า แล้วก็มีอีกอันนึงคือ else อันนี้คือ เขาเรียกว่า suffix นะคะ ตัวเติมท้าย ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ Förändring อย่าลืมนะจ๊ะตัวเก่งมาก เก่งอุ้ยถูกใจมากเลย <laughs> โอเคนะคะ โอเคนะ เห็นสังเกตนะคะ ค่อยๆ เก็บเล็กผสมน้อยอย่างนี้ก็ได้มะกรูดก็เรียนจากการสังเกตด้วยอ่านด้วยนะคะ โอเคนะ Betyda ก็เป็น en betydelse ข้อสุดท้าย jämföra ให้ลองดูว่าจะต้องเติม ing หรือเติม else Förändring jämföra นะคะ เฉลยคือ jämför jämför เป็นคำกริยา else jämförelse en jämförelse ค่ะ โอเคค่ะ เสร็จละไม่ยากใช่ไหมคะ พอรู้หลักอุ้ยสะกดผิด พอรู้หลักแล้ว เนี่ยนะ เห็นแล้วนะตั้งนานมาแล้วเคยมีคนถาม Magrood อ๋ออันนี้ต้องสังเกตค่ะ ต้องสังเกต มีคนถามมารู้ได้ยังไงว่าเมื่อไหร่จะใช้อนะคะเมื่อไหร่จะใช้ตัดอเมื่อไหร่จะใช้เติม ing เมื่อไหร่จะใช้ else สังเกตค่ะ สังเกต โอเค นะคะ Magrood ก็เห็นแค่คร่าวๆ แล้วก็มาจับ Magrood เป็นคนชอบจับกลุ่ม เป็นคนชอบทำ mind map นะคะ สมมุติว่าอย่างจะยกตัวอย่างการทำ mind map ให้ดูตืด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 สมมุตินะคะ สมมุติ เนี่ย เรื่อง ordbildning Magrood ก็จะทำแบบนี้ ordbildning ordbildning ใช่ไหมคะ Magrood ก็จะเขียนว่า มองไม่เห็นไม่เป็นไรนะคะ Magrood ขยายไม่ได้ ก็จะเขียนว่าverb och สมมุติว่าทำ verb ไปเป็น substantiv แนะนำใครที่เรียนนะคะ ลองฝึกทำไม่ยากเลยค่ะ อย่างนี้ใช่ไหมอันแรกคือตัดอออก ตัด อ ตัดอออกนะคะตืดอันที่สองคือ เติม ing แนะนำให้ทำแบบนี้ค่ะ อันที่สามคือ else นะคะ แล้วจะแถมให้อีกอันนึง เห็นไหมขยายได้ไหมขยายไม่ได้ตัวเอง <laughs> นะคะ โอเคนะ เนี่ยแนะนำให้ทำแบบนี้ไว้นะคะ แล้วถ้าเราได้ความรู้ใหม่ๆ อ่านหนังสือแล้วเจอคำใหม่ๆ เราก็มาเขียนเพิ่มได้นะคะ ใช่ จะบอกว่าตัวเองไม่ต้องรีบ ที่ Magrood บอกว่าสังเกตเนี่ย Magrood เรียนภาษาสวีเดนมา 26 ปีค่ะ 26 ปี ตัวเองเพิ่งมาไม่กี่ปีเองเลย มีเวลาเยอะค่ะนะคะ มีเวลาเยอะไม่ต้องรีบค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่มาเรียนห้อง คนที่ สวัสดีครับลูก เดี๋ยวแป๊บนึงแม่ไลฟ์อีกแป๊บนึงครับ โอเค คนที่มาเรียนห้องกับมะกรูดเนี่ยนะคะ ถือว่ามะกรูดจัดแพ็กเกจประสบการณ์ 26 ปี ประสบการณ์ 26 ปีเนี่ยมะกรูดเอามาให้ไว้ในห้องนะคะ เนาะโอเคนะคะ แล้วสอนไม่มีกั๊กค่ะ ถามอะไรมาถ้าตอบได้ตอบหมดนะคะ ถ้าตอบไม่ได้มะกรูดก็ไปหาความรู้ แล้วก็มาตอบนะคะ อ๋อ เดี๋ยวขยายเอา โอเคนะคะ อันนี้คือตัวอย่างการเรียนนะคะ ก็อยากอธิบาย เพราะว่าอาจจะบอกว่าจริงๆแล้ววันนี้มะกรูดเสียใจนิดนึงนะคะ เสียใจนิดนึงคือว่ามีนักเรียนที่เขามาเรียนห้องพรีเมียม ห้องพรีเมียมเนี่ยคือทำโจทย์ใบขับขี่อย่างเดียว ตอนนี้มี 450 ข้อแล้ว แล้วเขาจริงๆแล้วเขาไปสอบมาแล้ว 2 ครั้งแล้วเขาไม่ผ่าน เขามาสอบ 2 ครั้งแล้วเขาไม่ผ่าน เขาก็มาติดต่อมะกรูด มะกรูดก็สอบ 2 ครั้งแล้วอย่างนี้ จริงๆ อ่านหนังสือมาเยอะแล้ว แล้วคะแนนก็คะแนนขนาดนี้เนี่ยไปพรีเมียมได้เลยนะคะ จริงๆมะกรูดไม่ได้เน้นที่จะขายของนะคะ เน้นว่าทำยังไงให้เขาเกิดประโยชน์สูงสุด ก็เลยแนะนำว่าไปห้องพรีเมียมได้เลย แล้วเขาก็ไปห้องพรีเมียม อยู่ดูแบบฝึกหัดทำแบบฝึกหัด 14 วันนะคะ จากที่สอบมา 2 ครั้งแล้วไม่ผ่านมาทำแบบฝึกหัดในห้องพรีเมียม 14 วันไปสอบแล้วผ่าน แล้วปรากฏว่าก็เขาก็แนะนำก็มีคนถามว่าอยากจะทำแบบฝึกหัดเกี่ยวกับใบขับขี่เยอะๆทำที่ไหนดี เขาก็ไปตอบด้วยความหวังดี ไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะคะ คนที่แนะนำห้องเรียนต่างๆ หรือแนะนำสินค้าของมะกรูดไปเนี่ย ไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะคะ คนที่เขารู้จักกับมะกรูดเป็นการส่วนตัวเขาไม่กล้าแนะนำเขากลัวว่าจะหาว่าเชียร์เพื่อนนะคะเขากลัวว่าจะแบบหาว่าอวยเพื่อน เพราะฉะนั้นคนที่เขาแนะนำต่อเนี่ยคือมะกรูดเชื่อว่าเขาแนะนำด้วยใจที่บริสุทธิ์จริง ๆ เขาใช้แล้วมันเกิดประโยชน์แล้วเขารู้สึกถึงความคุ้มเขาก็แนะนำต่อ แล้วปรากฏว่าก็มีคอมเมนต์มาว่า ซื้อหนังสือแล้วซื้อ VIP แล้ว ยังจะให้ไปซื้อพรีเมียมอีก แล้วก็รู้สึกเสียใจนะ เพราะมะกรูดไม่เคยบังคับใครค่ะ ไม่เคยบังคับใครนะคะ ก็แนะนำแล้วส่วนใหญ่ก็จะแนะนำตามที่คิดว่าเหมาะสำหรับเขาไม่ได้แนะนำเหมือนกันทุกคนนะคะ โอเคเนาะก็โอเคนะคะ สรุปว่ามันเป็น fri marknad นะคะ fri marknad ตลาดเสรีนะคะ เราเอาเท่าที่เราสบายใจ เท่าที่เรามีกำลังนะคะโอเคเนาะอย่างมะกรูดจะเปรียบเทียบนะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่น <coughs> มะกรูดอ่านหนังสือนะคะ อ่านหนังสือมะกรูดจะอ่านของหลายหลายอาจารย์ อ่านหนังสือของหลวงปู่ชาเล่มหนึ่งทำไมถึงต้องอ่านเล่มสองก็อยากรู้มากขึ้นนะคะ อยากรู้ลึกขึ้นทำไมต้องอ่านเล่มสามก็อยากรู้มากขึ้นกว่าสองเล่มทำไมถึงอ่านเล่มสี่เล่มห้าเล่มหกก็เพราะอยากรู้มากขึ้น ไม่ได้มีใครบังคับเลย เราอยากรู้เองโอเคนะคะ แล้วทำไม ทำไมอ่านเล่มเล็กแล้วทำไมถึงต้องมาอ่านเล่มใหญ่ ก็เพราะอยากรู้มากขึ้นนะคะ ไม่มีใครบังคับนะคะ อยากจะฝากไว้นะคะ วางจิตของเราให้ถูก วางจิตของเราให้ถูก อย่ามองว่าตัวเองเป็นเหยื่อค่ะ เรามีอำนาจในการตัดสินใจนะคะ Magrood ปรึกษาแม่เมื่อ 2 อาทิตย์ที่แล้ว อาทิตย์ 2 อาทิตย์ที่แล้ว จะให้คุณแม่มาช่วยทำงานนะคะ ดูแลลูกค้า การที่คุณแม่จะช่วยดูแลลูกค้าได้ คุณแม่ก็ต้องเข้าใจสินค้า Magrood ว่ามีอะไรบ้าง ก็ถามแม่ แม่คะ คุณแม่จะเป็นคนช่วยตรวจพรูฟหนังสือนะคะ พิสูจน์อักษร Magrood จ้างคนพิสูจน์ต่างหาก แล้วให้คุณแม่ช่วยด้วย บอกแม่ แล้วถ้าลูกค้าถามมาเนี่ยว่าไอ้สินค้า 3 อย่างนี้มันต่างกันอย่างไง หนังสือกับคลิป VIP กับพรีเมียมมันต่างกันยังไง คุณแม่ Magrood เป็นครูนะคะ เป็นครูมาก่อน ตอนนี้เกษียณละ คุณแม่แบบตอบได้ถูกใจ Magrood มาก แทบจะสัมภาษณ์คุณแม่เลยนะ คุณแม่บอกว่า ก็อย่างนี้ไงลูก เหมือนเวลาเราเรียนเนี่ย เราก็มีหนังสือยืนพื้นอยู่แล้ว เรามีตำรายืนพื้น แล้วถ้าเราต้องการจะติวเป็นพิเศษ ต้องการจะแบบว่าเหมือนกับคนที่เขาไปหาติวเตอร์น่ะ เขาก็ไปห้อง VIP แต่บางคนเขาอ่านหนังสือเองก็ได้ ไม่ต้องไปหาติวเตอร์สมมุติแม่เปรียบเทียบอย่างนั้นเนาะ โอเค แล้วก็ไปห้อง VIP เขาก็จะได้ความรู้มากขึ้น ลึกซึ้งมากขึ้นนะคะ แล้วแม่ก็บอกว่า แล้วพรีเมียมเนี่ยลูก มันก็เหมือนกับคีย์น่ะ ถ้าเราจำได้ไหม ใครเรียนมัธยมจำได้ไหม เห็นเวลาครูให้ทำการบ้านไปซื้อคีย์ คือเฉลยมาตอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่บอกว่ามันจะเหมือนคีย์ลูก ถ้าเขาเอาคีย์มาท่องเนี่ย เขาก็สอบไม่ได้ แต่ถ้าเขาทำความเข้าใจในแบบฝึกหัด แล้วก็ใช้คีย์เป็นตัวเช็คว่าเขาตอบถูกหรือไม่ถูก อันนั้นน่ะเขาจะได้ผล ก็เลยว่า โอ้โห ประเด็นนี้ Magrood ไม่เคยมองเลยนะคะ ต้องให้คุณแม่ที่เป็นคุณครูอธิบายให้ฟังอีกรอบหนึ่ง โอเค เสร็จแล้วเรื่องนี้ ต่อไปนะคะ ก็ถึงเรื่องไหน จบละ จบแล้วค่ะ พยัญชนะท้าย else เป็นประเด็นที่น่าสนใจค่ะ คุณครูคะ else ใช้เมื่อมีสระล้อมตัวพยัญชนะหรือเปล่าคะ ว้าว ว้าว น่าสนใจ น่าสนใจ ขอเก็บไปคิดเป็นการบ้านนะคะ ขอเก็บไปคิด แล้วอยากจะบอกว่า เดี๋ยวจะมีอีกคำหนึ่ง คนที่เรียนเรื่อง Partizip นะคะ Partizip จะจริงๆแล้วมีอีกตัวหนึ่งนะ ande ande หรือ ende ก็สามารถเปลี่ยนคำกริยาให้เป็นคำนามได้นะคะ ซึ่งอันนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็น Partizip Partizip หมายถึงเอา verb เนี่ยนะคะ ไปเปลี่ยนให้เป็น adjective นะคะ adjective แล้วมันสามารถส่งต่อไปเป็น substantiv ได้ด้วย ยกตัวอย่างเช่นคำว่า studera studera แปลว่าเรียน studerande นะคะ studerande เป็น เดี๋ยวเขียนขึ้นไปก่อน อันนี้เป็น verb นะคะ อันนี้เป็น presens particip นะคะ ซึ่งไอ้ presens particip เนี่ย รู้ไหมว่ามันเอาไปทำอะไรได้บ้าง มันเอาไปทำ adjective ก็ได้ มันเอาไปทำ substantiv ก็ได้ substantiv ก็ได้นะคะ ตรงนี้เนี่ย นั่นแหละนะคะ Studera แปลว่าเรียน ศึกษา Studerande แปลว่า ที่กำลังเรียนที่กำลังศึกษาเป็น adjective แต่เราสามารถเอามันไปใช้ต่อเป็นคำนามได้ แปลว่าอะไรคะ แปลว่านักเรียนนักศึกษาค่ะ โอเคนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่ง resa นะคะ resa เป็นคำกริยา Resande resande นะคะ เป็น adjective อันนี้มันเป็น presens particip นะคะทำให้เป็น adjective ก็ได้ หรือจะทำให้มันเป็น substantiv ก็ได้ แปลว่าผู้เดินทาง ผู้เดินทางนะคะ โอเคนะ Ändelse โอเคนะคะ ändelse เป็นประเด็นที่น่าสนใจค่ะ โอเคนะ เดี๋ยวที่เหลือมีคำถามมาเพิ่มอีกเดี๋ยวนะ แล้วก็จะมีคำถามอีกนะคะ อีกเดี๋ยวค่อยไปต่อกันในห้องเรียนแล้วกัน Varm, kall, rädd, modig, glad, trång, lång, hög คำพวกนี้เป็นคำ adjective แล้วเขาให้เขียนคำนามที่เกี่ยวข้องกับ adjective เหล่านี้ เดี๋ยวค่อยไปดูกันต่อ วันนี้พอเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ